กับ วันนี้ผมกับทีมงานได้มีโอกาสมาน้ำตกเกิงกะเวียของอำเภอสังขบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ตอนนี้ผมได้เดินเข้ามาบริเวณพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมก็จะมี ป้ายเตือนบอกลักษณะข้อห้ามในบริเวณพื้นที่ ของน้ำตก เกิงกะเวีย ลักษณะการเดินทางมาน้ำตกเกิงกะเวีย จากเมืองกาญก็จะมีระยะทาง 173 กิโลเมตร จากทองผาภูมิถึงน้ำตก เกิงกะเวียก็ประมาณ 34 กิโลเมตร น้ำตกเกิงกะเวียถึงสังขบุรี จากตัวเมืองกาญจนบุรีวิ่งบนถนนแสงชุโต ที่เป็นถนนสายหลักถึงสี่แยกแก่งเซียนเลี้ยวซ้ายไปตามป้ายอำเภอไทรโยคทองผาภูมิ ก็จะเป็นทางหลวงหมายเลข 323 ก่อนถึงตัวอำเภอทองผาภูมิ มีสามแยกเลี้ยวขวาไปทางอำเภอสังขบุรี คือด่านเจดีย์3องค์ ผ่านวัดท่าขนุนโรงเรียนบ้านเกิงกาเวีย ผ่านโรงเรียนบ้านเกิงกาเวียประมาณ 7 กิโลเมตร จะมองเห็นร้านค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนโอท็อปของอำเภอสังขบุรี และด่านตรวจน้ำตกเกิงกาเวียอยู่ทางขวามือเยื้องๆกับทางเข้า น้ำตก ช่องทองนั่นเอง จุดนี้ผมได้เดินมาบริเวณจุดเช็คอินน้ำตก เกริงกราเวียเป็นภาษากะเหรี่ยงนะแต่อ่านยากนิดนึงก็จะเห็นนักท่องเที่ยว ได้เดินมาบริเวณพื้นที่ตรงนี้ก็จะมีการถ่ายรูปและเช็คอินบริเวณจุดนี้ ตอนนี้ผมก็ได้เดินมาบริเวณรูปกบ คือกบที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ จุดนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยว มายืนถ่ายรูปเช็คอินบริเวณจุดนี้เป็นจำนวนมาก ตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวไม่มากเท่าไหร่ เพราะว่าตอนนี้ก็ช่วงใจเย็นแล้วบริเวณจุดนี้ก็จะมีสะพานเล็กๆให้นักท่องเที่ยวได้เดิน ก็จะมีสะพานเชื่อม รักก็จะมีร้านกาแฟ มีป้ายบอกว่าเป็นสะพาน เชื่อมรักบริเวณจุดนี้ จุดนี้ก็จะเห็นบริเวณน้ำตกเกิงกระเวียที่มีความสวยงามจากธรรมชาตินะไม่มีการปรุงแต่งแต่อย่างใดน้ำตกนี้ก็จะมีความสวยและความโดดเด่น ไม่แพ้ที่ไหนเลยก็จะมีนักท่องเที่ยวไม่ว่าเด็กเล็กแดงก็จะมาท่องเที่ยวบริเวณจุดนี้มาเล่นน้ำเพราะว่าน้ำไม่มีความลึกมากเท่าไหร่ทำให้เด็กๆก็จะสามารถลงไปเล่นได้บริเวณจุดนี้ ถัดมาจากนั้นก็จะมี นักท่องเที่ยวต่าง ถิ่นหรือนักท่องเที่ยวที่อื่นก็จะมานั่งกันบริเวณจุดนี้ แล้วก็จะมาชมบรรยากาศน้ำตกธรรมชาติที่สวยงามพร้อมป่าไม้ ดูแล้วก็สบายตาเลยทีเดียวจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่น้ำตกได้ไหลมาเอาเรียนจุดนี้มากเลยทีเดียว เดี๋ยวไปดูบรรยากาศพร้อมๆกันเลยครับผม ตอนนี้ผมได้เดินออกมาบริเวณพื้นที่ด้านนอกก็จะเห็นนักท่องเที่ยวได้มาจอดรถบริเวณพื้นที่น้ำตกเป็นจำนวนมาก ตอนนี้ผมก็จะเดินทางไปอำเภอสังขละบุรี ทางช่อง Channel ชีวิตจริง ออนทัวร์ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ ฝากกด Subscribe กดติดตามเพื่อชมคลิปใหม่ก่อนใคร